สวัสดีค่ะ วันนี้ แม่ตะวันจะพาไป ปลูกถั่วพุ่มกันนะคะ เราจะปลูกในแปลงชะอม ลุงก็กำลังจะใส่ปุ๋ยให้ชะอมค่ะ วันนี้แม่ตะวันก็เข้ามาปลูกถั่วพุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกถั่วพุ่มแซมไปกับชะอม ลุงก็ใส่ปุ๋ยให้ชะอม เดี๋ยวเวลามีผลผลิตเราก็สามารถเก็บถั่วพุ่มได้แล้วก็ ชะอมได้นะคะ ถั่วพุ่มในต้นไม่โต ค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาปลูกถั่วพุ่มกัน อันนี้เราขุดหลุมไว้แล้วค่ะ วิธีง่ายๆปลูกถั่วไม่ยากหรอก ถั่วพุ่มขึ้นง่าย นี่ค่ะ เห็นไหมถั่วพุ่ม ปลูกไว้กินก็ได้ปลูกขายก็ได้นะคะ แค่ขุดหลุม เราไม่ต้องไป แช่เม็ดอะไรเลยค่ะ เราก็ใส่ ใส่ไปเลยสองเม็ด นี่ค่ะ สองเม็ดใส่ไปเลย แล้วก็กบ ใช้เท้าก็ได้ค่ะกบ แม่ตะวันก็ใช้เท้ากบไม่ต้อง ยุ่งยากเลยค่ะปลูกแค่นี้แหละ กบไปเราทำเกษตรเราไม่ต้องไปให้มัน ยากมากมาย ทำอะไรมันง่ายๆไว้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ถ้าเราจะปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะเนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้น สองวันเนี่ยมันโผล่สองสามเมตรเราใส่ไปได้เลย ซองหนึ่งสิบห้าบาทเราก็ปลูกซะเพื่อนๆเอ้ย ถ้ามันจะไม่ขึ้นอยู่ สี่ห้าเมตรมันก็ไม่เป็นไรหรอก เนาะ ซองหนึ่งเราก็เก็บขายเก็บกินซะ นี่ค่ะ สองเมตรสามเมตรเราใส่ไปได้เลย นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็แม่ตะวันก็จะเนี่ยค่ะปลูกให้หมดแถวเลยนี่ค่ะ หลังจากที่มันขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆสองสามวันจะเริ่มขึ้นละ ต้องเอา ยาฆ่าแมลง เอ่อมาฉีดมันหน่อยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะเพื่อนๆเราใช้นมสดนะคะหนึ่งกล่องไข่ นมจืดอะค่ะแล้วก็ไข่ ลูกหนึ่ง แล้วก็ ไอ้กะปิ ครึ่งช้อนชาผสมกับเอ็มอะค่ะ สองสามฝาน้ำห้าลิตรก็ได้แล้วค่ะ ฉีดนะคะฉีดพ่นมันมันจะป้องกัน แมลงและอีกอย่างหนึ่ง นมเนี่ยมันจะไปเคลือบต้น เคลือบใบให้เราด้วยที่เราฉีดอันนี้เนี่ยมันขึ้นมาแล้วแม่ตะวันก็ฉีดไปแล้วค่ะ มันไม่ยากหรอกค่ะถั่วพุ่มเนี่ย เออตอนแรกมันขึ้นตอนแรกแมลงมันจะชอบกินใบเนาะเราก็ฉีดสักหน่อย สักครั้งหนึ่ง ปีสองครั้งอันนี้เมื่อวานนี้มาพรวนดินนะและหลังจากนั้นเราก็มาพรวนดินเดี๋ยวเราจะมาใส่ ปุ๋ยกันค่ะวันนี้เราจะใส่ปุ๋ย ขี้แพะ เนี่ยค่ะพรวนดินเนี่ยเขายิ่งพรวนจะยิ่งงาม เดี๋ยวไปดู ต้นโตดีกว่าป่ะ เพื่อนๆต้นที่มันโตที่พร้อมจะออกฝักแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ปุ๋ยคอกเรายังไม่ได้ใส่เลยเพียงแต่เราพรวนดินไปสองครั้ง มันก็เลยให้ต้น เป็นพุ่มเขียวเลยค่ะเนี่ยต้นมันก็ปุ๋ยคอกเรายังไม่ได้ใส่เลยเพียงแต่เรา เนี่ยค่ะเพื่อนๆขนาดเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ต้นเขาก็แข็งแรงค่ะพร้อมที่จะออกฝักละ เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะไม่ยากเลย เดี๋ยวเขาจะออกฝักให้เรา เพื่อนๆลองปลูกกันดูนะคะเดี๋ยวช่วงออกฝักเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลผลิตมันจะดีไหม ตอนแรกๆเราก็รักษาเขาหน่อยคือเราก็ถากหญ้าให้เขาแล้วก็พรวนดินนะคะแล้วก็ฉีดฮอร์โมนให้เขาครั้งหนึ่งกันแมลง เนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวต้นเขาแข็งแรง เขาก็ ไม่มีแมลง นี่ก็ยังไม่มีแมลงมากินเลยนะคะฉีดไปแค่ครั้งเดียว นมสดเนี่ยนมจืดเนี่ยค่ะ มันจะช่วยให้ฝักอะออกมา ถั่วนี่ค่ะถ้าเป็นถั่วฝักยาวหรือถั่ว พุ่มก็แล้วแต่ ฝักมันจะหวานกรอบอร่อยค่ะ เดี๋ยวแม่ตะวันก็จะฉีดเขาเรื่อยๆค่ะ ไข่ไก่นี่ขนมเนี่ยไปช่วย สร้าง ต้นให้เขาแข็งแรงนะคะเวลาเขาออกฝักมามันก็จะมีผลผลิตที่ดี แต่ก่อนปลูกถั่วฝักยาวนะ ใช้สูตรเนี่ยค่ะฉีด ถั่วออกมาหวาน มีแต่คนชอบ ชอบกินเขาบอกว่ามันอร่อยดี เพื่อนๆลองปลูกกันดูนะคะไม่ยากเลยเนี่ยค่ะถั่วพุ่ม แม่ตะวันปลูกไว้เยอะเลยค่ะเนี่ยเกือบทุกร่องของร่องชะอมเลย ปลูกง่าย ใครที่เข้ามาชมก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ